พฤติกรรมเดิมๆที่แก้ไม่หายในตัวหน่อยก็คือการหว่านเมล็ดผักถี่เกินไปค่ะเพื่อนๆ
ทุกครั้ง
ที่หว่านก็คือมันมือมากๆเลยค่ะทุกคนกลัวหว่านแล้วจะไม่ทั่วสรุปคือเป็นไปตามที่เห็นเลยค่ะทุกคนเต็มพลึบไปหมดเลยค่ะ
ถึง
ไม่ดีนะคะทุกคนหว่านแบบนี้ก็คือเปลืองเมล็ดพันธุ์นะคะทุกคนแต่ว่ายังดีที่หน่อยซื้อเมล็ดพันธุ์ราคาถูกพื้นบ้านง่ายๆก็คือแค่ถุงละสิบบาทเองค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ ผัก ชีลาว
ชีหอมผักบุ้งกวางตุ้งถุงละสิบบาทหมดเลยค่ะทุกคนถูกมากแม่ค้าที่มาขายกับข้าวนะคะทุกคนเจ้าเดียวที่หน่อยซื้อเมล็ดถั่วที่ซื้อผิดพลาดค่ะว่ามันคุ้มนะคะเพื่อนๆสมมุติว่าเราจะปลูกผักหนึ่งแปลงแปลงขนาดกลางใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ
ซื้อกับแม่ หน่อย หนึ่ง
ยี่สิบถึงสามสิบ บาททุกคนพอหน่อยเอาไปถอนขายนะคะทุกคนได้ถึง
แต่พอ
สองร้อยสามร้อย บาทเลยนะคะเวลาไม่นานค่ะทุกคนผักกินใบก็คือโตเร็วนะคะอันที่จริงก็คือหน่อยปลูกหลายแปลงด้วยแหละค่ะทุกคนนี้ถอนขายอีกแป๊บๆอีกแปลงก็คือได้ขายอีกแล้วให้เราจะเวียนขุดแปลงไปเรื่อยๆก็คือมันไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะทุกคนเพราะว่าแปลงผักของหน่อยก็คือขุดง่ายมากเพราะว่าแปลงผักแต่ละแปลงหน่อยใช้ดินใบไม้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆก็เลยขุดง่ายจะมีบางแปลงนะคะทุกคนที่ดินแน่นเพราะว่าหน่อยไม่ค่อยได้ปลูกแต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะทุกคนใช้แกลบมาผสมนิดนึงก็คือดินฟูแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีขุยมะพร้าวก็สามารถทำได้นะคะติดตามนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
แล้วก็ใช้ แปลงนี้ ต่อแล้ว แต่มันก็จะ แค่ รอ